บรรดาท่านเพื่อน เพื่อนสายธรรมิกะทั้งหลาย และบรรดาท่านโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ เป็นเวลาแนะนำก่อน การจะแนะนำเรื่องปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็จะขอนำอาจารณะคือความประพฤติประจำ มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อน เพราะจะได้ทราบว่าจริยาที่เราจะต้องปฏิบัติประจำจริงๆ เพื่อความอยู่เป็นสุข ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ หรือว่าตายไปแล้วมีอะไรบ้าง สำหรับจรณะสิบห้านี้ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย มีความบกพร่องในข้อใดข้อหนึ่ง ก็มีหวังว่าในปัจจุบันก็ดีสัมปรายภพก็ดี ท่านจะหาความสุขที่แท้จริงมิได้ หากว่าจะมีความสุขบ้างก็เป็นความสุขที่ไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ในเวลาเพื่อนและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย จงสังวรระวัง ข้อวัดปฏิบัติในจรณะสิบห้านี้ครบถ้วน และขอได้โปรดทราบดีว่าการแนะนำ ในจรณะที่ห้าสิบห้านี้แล้ว ผมถือว่าทุกท่านจำได้ และก็ถือว่าทุกท่านปฏิบัติได้ ถ้าบังเอิญท่านผู้ใดบอกว่าจำไม่ได้และปฏิบัติไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ ทั้งนี้เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการคนประเภทมีตาเหมือนตากระทู้มีหูเหมือนหูกระทะ เพราะตากระทู้มองอะไรไม่เห็น หูกระทะมองอะไรไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ยิน นี่ฉันจะรับฟังมาก่อนหรือไม่รับฟังมาก่อนก็ตามผมไม่รับทราบ รับทราบแต่ว่าคำสั่งใดที่สั่งออกไปแล้วถือว่าทุกท่านต้องรู้ ถ้าไม่รู้มาก่อนก็ไปถามคนอื่นที่เขารับฟังมา แล้วเมื่อรู้แล้วก็ต้องถือว่าจำได้ เมื่อจำได้แล้วก็ต้องถือว่าปฏิบัติได้ จะมาแก้ตัวว่ามาใหม่ไม่รู้อย่างนี้ไม่ได้ ที่นี่ไม่มีคำ เรียกว่าไม่มีคำให้อภัย ไม่มีการให้อภัยกับคนที่ใช้คำว่าไม่รู้หรือไม่ได้เรียนมาก่อน สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจรณะข้อที่สิบ จรณะข้อที่สิบมีคำว่าสติ แปลว่าระลึกได้ นี่จะเห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ไม่เคยปล่อยให้พวกเราใช้คำว่าระลึกไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าเราจะต้องระลึกได้อยู่เสมอ นึกอะไร นึกว่าเราเป็นผู้ถึงพร้อมบริศีล แล้วศีลของเรามีกี่สิกขาบท จำให้ครบปฏิบัติให้ได้ แล้วก็ระลึกได้ว่าเราเป็นผู้มีความสำรวมในอินทรีย์ คือระมัดระวังในอินทรีย์ ในกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปไม่ติดอยู่ในรูป หูได้ฟังเสียงไม่ติดอยู่ในเสียงไม่ว่าเสียงดีหรือเสียงชั่วไม่ได้รูปไม่ว่าเรารูปดีหรือรูปชั่ว จมูกกระทบกลิ่นไม่ติดในกลิ่นจะว่ากลิ่นดีหรือกลิ่นชั่วอะไรก็ช่างปล่อยมันไป ลิ้นกระทบรสไม่ติดอยู่ในรส กายกระทบการสัมผัสไม่ติดในการสัมผัส นี่เรานึกได้อยู่เสมอ แล้วก็โภชเนเมตนยุตาเราก็นึกได้ว่าเราจะบริโภคอาหารแต่พอสมควร ไม่ตะกละแต่กลามเกินไปไม่เลือกอาหารเกินไปมียังไงกินอย่างนั้น ไม่ใช่จะมาตั้งหน้าตั้งตาฟุ่มเฟือยกันอยู่ กินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปไม่กินเพื่อความอ้วนพีไม่กินเพื่อความผ่องใส ไม่กินเพื่อยังกิเลสให้กำเริบ และเราก็นึกได้อยู่ว่าเป็นชาคริยานุโยค เราจะเป็นผู้ประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความชั่ว เราจะเป็นผู้ตื่นอยู่ระวังความชั่วมันก็ยามรักษาประตู ช่องทางที่ความชั่วจะไหลเข้ามาทางไหนก็ตามทางหูทางตาจมูกลิ้นกายใจ เราไม่ยอมให้มันไหลเข้ามาในทุกขณะจิต แปลว่าผู้ตื่นอยู่ด้วยการระมัดระวังความชั่วไม่เกิด และเราก็ระลึกอยู่ได้เสมอว่าศรัทธาเรามีความเชื่อในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนใดที่เป็นคำสั่งพระองค์ห้ามเราไม่ปฏิบัติตาม ส่วนใดที่มีเป็นธรรมะที่เป็นความดีที่พระองค์สนับสนุนเราปฏิบัติตาม และเราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีหิริ อายความชั่ว เราระลึกได้อยู่ด้วยเสมอว่าโอตตัปปะ เราเกรงกลัวความชั่ว เราก็ระลึกได้อยู่เสมอว่าพระโหสจะเราเป็นผู้ได้ฟังมากเราจำมากและปฏิบัติตามความที่ดี ฟังไว้ด้วยฟังแล้วก็จำได้ด้วยจะมาบอกกันนะว่าจำไม่ได้ที่นี่ไม่มีคำว่าจำไม่ได้ แม้แต่มาที่หลังไม่ได้ฟังจึงจะบอกว่าไม่ได้ฟังก็ยังไม่ได้เลยต้องถือว่าฟังแล้วจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วต้องถือว่ารู้แล้วจะว่าปฏิบัติอย่างนี้ไม่รู้ว่าผิดไม่ได้ต้องถือว่ารู้แล้วถ้าทำผิดหรือทำถูกก็ต้องถือว่าต้องมีโทษหรือมีคุณตามนั้น แล้วก็จำไว้ได้ระลึกได้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้มีความเพียรคือละความชั่วเพียรทำลายความชั่วให้พินาศไปแล้วก็เพียรสร้างความดีให้เกิดขึ้น นี่เป็นอันคำว่าสติ เราจะต้องมีเป็นปกติ จะไปบอกว่าผมเป็นคนลืมไร้สติถ้าไร้สติแล้วก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้า จะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ไม่รับคนบ้า แม้แต่คนดีดีไม่ได้ขนาดยังไม่ต้องการจะเอาไว้ นี่เป็นอันว่าเราจะต้องมีสติอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติตัวสำคัญ นั่นก็คือจะต้องมีความรู้สึกว่าสกายทิฏฐิ อัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราจะไม่มีการติดอกติดใจอยู่ในร่างกายของเราและร่างกายของบุคคลอื่น เราถือเสมือนว่าร่างกายเป็นสภาวะอันหนึ่งหรือบ้านเช่าที่เราใช้อาศัยชั่วคราวเท่านั้น สอง วิจิกิจฉาเราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรอยู่เสมอ สามศีลปตปรามาสเราจะรักษาศีลให้ครบถ้วน ไม่ลูบคลำศีล ต้องระวังให้ดีนะ นี่เป็นกฎในสำนักของเราด้วย และเป็นคำแนะนำนี่ให้เรียกว่าเป็นความประพฤติที่พระพุทธเจ้าบอกต้องประพฤติ และก็เราจะต้องนึกไว้เสมอว่า กามฉันทะเป็นภัยสำหรับเรา เราพยายามหาทางทำลายกามฉันทะให้วินาศไปจากจิต สำหรับห้าเราจะตัดปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งกับอารมณ์ของจิตด้วยอำนาจความโกรธความพยาบาทให้สิ้นไป หกเราไม่จะหลงไม่หลงไหลใฝ่ฝันติดอยู่เฉพาะรูปฌาน เจ็ดเราจะไม่ติดอยู่เฉพาะอรูปฌานรวมความมาทั้งรูปฌานและรูปฌานก็ดีเราถือว่าเป็นบันไดก้าวไปสู่พระนิพพานเท่านั้น แล้วก็มานะ เราจะตัดมานะความถือตัวถือตน ว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาให้หมดไป นึกไว้เสมอนะ อย่าลืมไม่ได้นะ อุทธัจจะเราจะไม่ทำอารมณ์ให้ฟุ้งซ่านทำจิตตรงเฉพาะพระนิพพาน อวิชชาเราจะทำลายความโง่คืออวิชชาอวิชชาโดยมีความเข้าใจในอริยสัจสี่ และก็ทำจิตให้เข้าถึงอริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ตัวสติที่เราจะต้องนึกไว้อยู่ตลอดเวลาให้นึกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นพโยคาวจร เราไม่ใช่ปฏิบัติอยู่ในฐานะปปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส กิเลสมันจะหนาสักเท่าไหร่ก็ตามถ้ามันหนามากก็เอาฝานถาก ถ้ามันหนาน้อยก็เอามีดถาก ถ้ามันบางมากก็เอาตะไบถู บางลงไปมากกว่านั้นใช้กระดาษทรายถู ถ้าบางจนทั้งไม่เหลือเลยก็ใช้สบู่ฟอกมันก็หาย นี่เครื่องมือที่เราจะถากกิเลสให้มันสิ้นไปมีอะไรบ้างก็ดูจรณะข้อที่สิบเอ็ด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าปัญญาจงเป็นผู้มีความรอบรู้อยู่เสมอ จงใช้ปัญญาของพิจารณาอารมณ์จิต ว่าเวลานี้อารมณ์จิตของเรายังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายหรือเปล่า ยังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือเปล่า หรือว่าเราไปพอใจร่างกายของบุคคลอื่นเขาหรือเปล่า ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีอยู่ก็แสดงว่าเราเลวเกินไปสำหรับในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วไม่ฟังไม่ปฏิบัติตาม เป็นอันว่าสัญชาติของเราก็ไม่น่าจะเป็นสัญชาติมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์มีสัญชาติคือมีอารมณ์ใจสูง ถ้าเราไม่เชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหุ้มมาหุ้มห่อร่างกายด้วยผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยของพระศาสของพระอรหันต์ก็แสดงว่าเราเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานประเภทเลว เพราะว่าสัตว์ประเภทนั้นมันยังไม่เอาผ้าเหลืองไปหุ้มกายมันไม่เป็นการหลอกลวงชาวบ้าน นี่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาตัวของตัวให้ดี กระจกไม่มีก็ไปดูน้ำใสๆชะโงกดูเงา ว่าสภาวะรูปร่างของเราแม้แต่ความเป็นอยู่ของเรามันเหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่า ปัญญาต้องใช้จุดนี้นะพิจารณาว่าสภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา หรือว่ากันด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา และปัญญาก็พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้เราสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาหรือเปล่า ถ้าสงสัยใช้ปัญญาแก้ให้ชัด ว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ที่ทรงสอนนั้นมันจริงหรือไม่จริง พระพุทธเจ้าโง่หรือว่าเราโง่ ใช้ปัญญานั้นจะใช้สัญญา และปัญญาก็มาพิจารณาศีลที่เราจะพึงรักษาตามสภาวะของตัว ถ้าพระก็มีสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดรวมทั้งอภิสมาจารด้วยเป็นสามร้อยเศษ สามเณรก็มีศีลสิบสิกขาบทสิบแล้วมี แล้วก็มีเสขียวัตรอีกเจ็ดสิบห้า รวมเป็นแปดสิบห้าสิกขาบท สำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็มีศีลห้ามีศีลแปดตามอัธยาศัยที่จะพึงทำได้ ใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาศีลของเราให้เป็นปกติอย่าให้มันด่างมันพร้อยมันขาดทะลุอย่าให้บกพร่อง ถ้ามีปัญญาที่อย่างเดียวไม่มีอะไรยาก แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ที่เรียกกันว่ารูปเวทรูป รูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัส เอาร่างกายคนก็แล้วกันคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดีมันสกปรกหรือสะอาด ให้พิจารณาในกายคตานุสติและอสุภกรรมฐาน หาความจริงในร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่ของเราให้ได้ ว่ามันมีอะไรน่ารักตรงไหนมันมีอะไรยืนยงคงทนตรงไหน มันมีสภาวะทรงตัวหรือว่ามันสลายตัวไปในที่สุด ต้องเอาชนะอารมณ์นี้ให้ได้นะจะไปติดอยู่ในตัวรักไม่ได้ต้องเป็นตัวคลายความรัก แล้วก็พิจารณาอารมณ์ที่เราโกรธอารมณ์ที่กระทบกระทั่ง คือปฏิฆะ อารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งสร้างความไม่พอใจมันเป็นเพราะอะไรจึงไม่พอใจในบุคคลอื่น ที่เขากล่าวอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้น เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่ว่าที่เราไม่พอใจที่เราโกรธเขาที่เราเกลียดเขาคิดอาฆาตมาดร้ายเขามาดร้ายเขาเพราะเรามันเลว ถ้าเราดีที่อย่างเดียวก็ไม่มีใครเขาใครจะว่าอะไรมันก็ไม่หนัก ที่พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่านินทาประสังสานินทาสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลก เขาสรรเสริญเราว่าดีถ้าเราเลวมันก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูด เขานินทาว่าเราเลวถ้าเราดีเราก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูด ดูแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถูกพระนางมังคณียาจ้างคนด่า ไปบิณฑบาตเขาก็ตามไปด่าไปเทศที่ไหนก็ตามไปด่าไปอยู่พักผ่อนที่ไหนก็ตามไปด่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเฉย ไม่เคยสะดุ้งสะเทือน ต่อมาท่านสัญชัยปริพาชกท่านก็นั่งด่า นั่งด่าเฉยๆไม่พอก็ด่าฝากคนอื่นไปให้พระพุทธเจ้าทราบด้วยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจ ต่อมาอีกพวกหนึ่งก็ได้แก่สุปิยะปริพาชก นั่งด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดคืนยังรุ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงหนักใจ พระองค์ก็ทรงเฉย ไม่เดือดร้อน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ดีเสียแล้ว ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ไอ้เรื่องที่ใครเขาจะทำดีเขาจะทำชั่วนะจะไปนั่งโกรธเขาเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าไม่ถูกใจเราก็แสดงว่าใจของเรามันยังเลวมันยังมีกิเลส ในการที่เขาทำมาที่เขาพูดมาจึงเป็นไม่ถูกใจจึงโกรธ ไม่ความโกรธมันตัวกิเลสคืออารมณ์ของความชั่ว จงสังหารความชั่วอันนี้เสียด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่และสกายทิฏฐิร่วมกัน นี่ในข้อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในรูปฌานและอรูปฌาน ว่ารูปฌานและอรูปฌานทั้งสองรายการนี้เป็นกำลังของจิตที่จะดึงปัญญา เป็นสะพานให้ปัญญาเข้าประหัตประหารกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเท่านั้นไม่ใช่ดีอยู่แค่นี้ แล้วก็ใช้พิจารณาต่อไปปัญญาพิจารณาต่อไปว่าการที่เราจะถือตัวถือตนถือเราถือเขาถือพวกถือพ้องถือหมู่ถือคณะ ว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเรา เสมอเขามันไม่มีประโยชน์ คนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ไม่ควรจะอะไรเข้าไปเปรียบไปเทียบให้เป็นการเคลื่อนแข่งกันหรือท่านเรียกว่าถ่อมเกินไป อะไรพวกนี้ไม่ควรคิด คิดว่าทุกคนเกิดมาก็แก่เหมือนกันป่วยเหมือนกันตายเหมือนกันรักสุขเหมือนกันเกลียดทุกข์เหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันได้แบบสบาย จะเสมอไม่เสมอจะดีกว่าจะสูงตายจะความต่ำกว่าฉันไม่รู้รู้อย่างเดียวว่าฉันเป็นมิตรที่ดีของท่าน ท่านี้พอ อุจจจะใช้ปัญญาเข้าควบคุมกำลังใจว่าอารมณ์ใดที่จะเกิดขึ้นนั้นเราไม่ต้องการเรามุ่งเฉพาะพระนิพพานอย่างเดียว ถึงอวิชชาใช้ปัญญาเข้าจำแนกแจกลงไปว่าอวิชชาตัวเกาะ เกาะในอารมณ์ที่เป็นอนุสัย นี่ยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันท้อแท้อยู่ในคิดว่าถ้าเราเป็นอนาคามี เราก็มีความสบายไม่ควรจะทะเยอทะยานมากเกินไปให้มันเหนื่อย ก็ใช้ปัญญาสอนมันว่าถ้าสิ่งใดก็ตามถ้าเราทำยังไม่เสร็จกิจ เราก็จะต้องทำต่อไปไหนๆเมื่อเวลามันมีก็ทำลายให้มันพินาศไปให้มันหมดกิจไปเสียขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหมด อย่าให้ปรากฏว่ามีในจิต ปัญญาตัวนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิกล่าวว่าเป็นผู้เข้ามีความเข้าใจในอริยสัจสี่ เห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์มีกินเป็นทุกข์ไม่มีกินก็เป็นทุกข์ โลกนี้มันทุกข์ไปหมด ที่มันจะทุกข์ก็เพราะอาศัยตัณหาคือความทะยานอยาก เราจะตัดตัณหาความทะยานอยากได้ก็เพราะอาศัยหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ สองมีอารมณ์สมาธิตั้งมั่น สามมีปัญญาพิจารณามีความเข้าใจว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่าที่เราเรียกว่ากายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เมื่อจิตใจของเราวางขันธ์ห้าเสียได้เมื่อไรก็ชื่อว่าเราเข้าถึงอริยสัจเมื่อนั้นจัดว่าเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือพระอรหันต์ นี่เราว่ากันถึงปัญญา และข้อต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าข้อที่สิบสองว่าปฐมฌาน ปฐมฌานนี่เป็นฌานที่หนึ่ง ที่บรรดาพวกเราเราพุทธบริษัทต้องทำไม่ได้เพราะเป็นฌานโลกี การที่ทรงฌานที่หนึ่งนี้ไม่มีอะไรยาก เราใช้คำภาวนาและพิจารณาในขันธ์ห้าก็ดีภาวนาในบทใดบทหนึ่งก็ดี หรือว่าจะพิจารณาลมหายใจเข้าออกก็ก็ดี ให้จิตมันทรงอยู่อย่างนี้เป็นปกติ นี่หมายความว่าไม่ยอมให้ใจของเรา เคลื่อนจากอารมณ์ที่เราต้องการ อย่างเราอยากจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อว่างจากกิจอื่น จิตมันจะมีความรู้สึกขึ้นเป็นอัตโนมัติ รู้ลมเข้าลมออกหรือภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ช่าง จะพิจารณายังไงก็ช่างให้จิตมันทรงตัวแล้วทรงจนกระทั่งไออารมณ์จิตนี้แม้แต่ยินเสียงภายนอกก็มาจิตก็ไม่รำคาญ สามารถใช้คำภาวนาและพิจารณาในได้จัดอย่างนี้ที่ว่าเป็นปฐมฌาน แต่สำหรับปฐมฌานนี้เมื่อทำได้แล้วก็ให้มันได้จริงๆอย่าได้ครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่จิตก่อนที่จะเข้าปฐมถึงปฐมฌานนี้ต้องระวังหน่อยมันยากตรงนี้ พอผ่านปฐมฌานไปแล้วมันก็ง่าย เพราะว่าจิตนี่มันมีสภาพกลับกรอกมันมีสภาพดิ้นรนมันมีสภาพฟุ้งซ่านเป็นปกติ การรักษาอารมณ์ในระยะต้นที่จะทำจิตให้ถึงถึงปฐมฌานรู้สึกว่าจะลำบากคลุกคลักสักนิด บางทีวันนี้ทรงจิตดีพรุ่งนี้ทรงไม่ดี วันนี้ร่างกายไม่ค่อยจะดีแต่จิตสงัดพอวันรุ่งขึ้น คิดว่าวันนี้จะว่าก็ให้เต็มที่จิตก็เฟื่อมไป กับกระสับกระส่าย เป็นอันว่าอารมณ์ใจกับการทางกายนี้มันไม่เหมือนกัน จะต้องทำใจให้สบาย นี่บริการหนึ่งอารมณ์จิตที่ก้าวเข้าไปมันมีอาการห้าหนึ่งขนพองสยองเกล้า สองร่างกายน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลงสี่ตัวสั่นเนื้อตัวลอยห้ามีอาการซาบซ่าน อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้มันปรากฏขึ้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน อย่าไปสนใจการสร้างความดีเพื่อจิตเข้าถึงปฐมฌานเราต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าเราจะทำดีอย่างนี้แล้วมันจะตายก็เชิญให้มันตายไปตามอัธยาศัย เราไม่สนใจในการอยู่และการตายของร่างกายเราต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ใจเป็นสุข นี่ตอนหนึ่งของอารมณ์จิตที่ต้องคิดก็คือว่าบางท่านจิตเวลาที่จะเข้าถึงปฐมฌานมันเข้าไม่สนิท พอจิตมีอารมณ์สงัดก็มีความสุขประเดี๋ยวหนึ่งก็มีสภาพสภาพคล้ายๆกับพลัดออกจากที่สูงมีวาบลงมา ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏเพิ่งทราบว่านั่นเป็นอาการของจิตที่ไม่สามารถจะทรงอยู่บนกำลังของปฐมฌานได้ จิตพลัดจากฌาน มีอาการวาบคล้ายกระตกจากที่สูง อย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอาการอย่างนี้บ่อยๆเวลาที่จะเริ่มทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้ดึงลมให้ใจเข้าให้ใจออกให้ยาวๆใจหายใจเข้ายาวๆให้ใจออกยาวๆคล้ายๆกับเกณฑ์ทหาร ถ้าสองสามครั้งก็ตั้งเริ่มจับอารมณ์ใหม่อย่างนี้อาการอย่างนั้นจะไม่ปรากฏ อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต การแนะนำก่อนการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับในวันนี้ก็ถือว่ายุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านหลายโปรดตั้งใจเตรียมรับฟังคำแนะนำเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานต่อไปแต่ขอเวลานิดหน่อย